น่าชื่นชมมากกว่า เมื่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเรียกว่าเจ้าหน้าที่อนามัยก็แล้วกันที่บ้านผาเรืออำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายเขามีวิธีการที่จัดแผงยาให้คนป่วยที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่อยู่กับบ้านเนี่ยกินคุณผู้ชมลองไปดูคลิปนี้โอ้โหชื่นชมกันทั้งโซเชียลเลย
อ่านหนังสือได้อยู่เนาะ
ครับ
อันนี้เจ้าอันนี้แหลง
อ๋อเย็นเช้า
เช้าเย็น
เช้าเย็น
อันนี้ถ้าตื่นเจ้ามากับฮุดไปกินอันหนึ่งถ้ามุดแมลงมาอันนี้หลังอาหารนะกินข้าวอันนี้กับหลังอาหารเหมือนกัน
ครับครับ
กินข้าวเสร็จแล้วก็ฮุดไปกินอันหนึ่งแล้วเอาซองเป่ามาเนี่ยเอาใส่
นี่ตอนเย็น
อันนี้ตอนเย็นครับ
นี่ตอน
เป็นเหมือนแผงขนมเลยไหม
เออ ง่ายดีง่ายดี
หรือคือเอายามาแพ็คเหมือนแผงขนมหรือว่าแผงน้ำพริกลาบแล้วก็ไปส่งคุณลุงที่ป่วยอยู่ที่บ้านคือเขียนแล้วมันจะได้อ่านง่ายๆเข้าใจง่ายๆแล้วก็ดึงทิ้งกินทีละแผงทีละแผง
อ๋อ
เออจะได้ไม่ต้องมา
เช้าเช้าแผงเย็นแผง
แกะทีละซองทีละอะไรเนอะเดี๋ยวไม่ครบ
ใช่ คนต้นคิดอันนี้ต้องชื่นชมเลยนะคุณศิวพรใจวงเป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการเป็นเจ้าของไอเดียกับผู้ชายคนเมื่อสักครู่โอ้โหนี่เขียนแบ่งเช้าแบ่งเย็นเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วผู้ชายเมื่อสักครู่คือคุณสิทธิชัยกับปะหะเป็นพนักงานเทศบาลตำบลท่าข้าวเปลือกก็บอกว่าก็ได้ไอเดียมานี่แหละมาจากบริเวณร้านขายของชำแถวบ้านเพราะว่าตอนนี้ในบ้านผาเรือเนี่ยนะส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุแล้วอยู่บ้านตามลำพังลูกหลานเนี่ยไปทำงานต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นก็คิดว่าจะทำยังไงที่ให้คนแก่กินยาได้ง่ายที่สุดชัดเจนแล้วก็ไม่หลงหลงลืมลืมนี่เจ้าของไอเดียแต่ถามว่าแล้วคุณตาอย่างเช่นตาถนอมเนี่ยเป็นคนที่ได้แผงยาแม่เหมือนอย่างกับแผงขนมแกจะว่ายังไงบ้างเอาลองฟังดูฮะ
เข้าใจอยู่เนาะแล้วเราได้กินยาหรือยังครับ
ครับ กินแต่ตอนเช้ารอบมื้อก็กินตอนเย็น
อ๋อ
ครับ
แล้ววันนี้กินหรือยังครับ
ตอนเช้าเนี่ยกินไปยัง
ตอนเช้านี่กินแล้วครับ
อ๋อตอนเจ้าได้กินแล้วเนาะ
รอบมื้อก็กินข้าวแล้วก็มากินตอนเย็น
อืมแต่ตาดูออกดูเป็นอยู่เนาะ
ครับ
ตาจี้แล้วอันไหนกินตอนเจ้าตาจี้น้อย
อันไหนตัวเจ้าที่เนาะเจ้
จี้น้อยอันไหนตอนเจ้า
นี่เห็นไหม นักข่าวเราบอกให้ชี้หน่อยอันไหนเจ้า ชี้ไปที่แถวของแผงตอนเช้า
ค่ะ เออดึงมาหนึ่งกึก
เย็นก็กินง่ายๆ
อีกกึกหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ
อีกแถวหนึ่ง
นี่ ดีฮะในน่าชื่นชมฮะแต่ให้ระวังลูกเด็กเล็กแดงในบ้านนะฮะ
โอ้
อย่าไปดึงเล่น
เดี๋ยวจะนึกว่าขนม
ใช่
ค่ะ
จากร้านขายของชำ <laughs> เดี๋ยวจะกินไป
ไปดึงเอาแม่ดึงมาแล้วแกกิน
เออ
โอ
ไม่ได้นะ
้
แล้ว
ต้องระวังลูกเด็กเล็กแดง
ใช่แบบนี้ก็เช็คง่ายด้วยนะว่าเอ้ย
ครับ
ครับ
กินไปครบจำนวนวันจำนวนโดสที่ให้ไปไหม
ครับจากเรื่องน่าชื่นชมนะฮะ